สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ราคาทองคำมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ค่ะ ในระหว่างวันราคามีแนวโน้มปรับตัวลดลงค่ะ และมาพักฐานบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะคะ โดยมีแรงขายทำกำไรในบริเวณนั้น และเนื่องจากความคืบหน้าในการแก้ไขวิกฤตหนี้ยุโรป และตัวเลขสหรัฐที่ออกมาดีนะคะ ส่งผลทำให้นักลงทุนกลับไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น จะเห็นได้จากตัวเลขของตลาดหุ้นนะคะ ทั่วโลกต่างปรับตัวสูงขึ้นค่ะ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามค่ะ คาดว่าราคาทองคำจะปรับตัวลดลงเพื่อพักฐานก่อนที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะคะ โดยมีปัจจัยบวกค่ะ อันได้แก่ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ที่มีการอ่อนค่าลงไป และความต้องการทองคำในช่วงเทศกาลของชาวอินเดียในไตรมาสสี่ค่ะ ทำให้มีแนวโน้มว่าจะมีแรงซื้อทองคำเข้ามานะคะ ประกอบกับเศรษฐกิจที่เปราะบางของสหรัฐค่ะ อาจจะไม่ส่งผลทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยม-มีแนวโน้มในการฟื้นตัวต่อไปได้ รวมไปถึงนักลงทุนยังรอดูผลการประชุม จี ยี่สิบ ที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าจะมีมาตรการที่ชัดเจนในการฟื้นฟูวิกฤตเศรษฐกิจของยุโรปได้อย่างไรค่ะ ในเย็นวันนี้นะคะ มีตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ต้องติดตามดังนี้ค่ะ รายได้ส่วนบุคคลเดือนกันยายน ดัชนีต้นทุนการจ้างงานประจำไตรมาสสาม และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคช่วงท้ายเดือนตุลาคมค่ะ เราลองมาดูกราฟทางเทคนิคดูบ้างนะคะ ในระยะสั้นค่ะ ราคาทองคำมีแนวโน้มปรับตัวลดลงไปนะคะ จะเห็นได้จากกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาทีค่ะ จะเห็นว่าเส้น Stochastic อยู่ในโซน Overbought นะคะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี มีแนวโน้มเป็นบวกค่ะ ที่ลดลงค่ะ นอกจากนั้นแล้ว ราคาค่ะ ไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ได้นะคะ หากเรามาดูที่กราฟรายวันค่ะ จะเห็นว่าราคาเปิดของวันนี้และราคาปิดของเมื่อวาน อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ซึ่งส่งสัญญาณว่าราคาจะมีการอ่อนค่าลงไปค่ะ ในระยะสั้นเราก็เชื่อว่าจะพักฐานที่แนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะคะ และถัดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับแนวต้านนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ และถัดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ เราแนะนำให้รอเปิดลองนะคะ ที่แนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่บริเวณแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ สำหรับการรายงานวิเคราะห์ทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ